80 กิโลนะคะ รายการนี้ลด 80% ค่ะ รายการนี้ลด 80% มี3ก้อนนะ80 โลนะคะ80 โล ประมาณ200ตัวค่ะประมาณ200ตัว ประมาณ200ตัวพี่ดำตัดได้เลย
706ว้าวว้าวว้าว
ตัดได้เลยประมาณ200ตัวนะคะ ผ้าใหม่มากพี่งานวาว เกรด 2A ผ้าใหม่มาก มีแค่3ก้อนรวมก้อนที่เปิดค่ะ ใครที่อยากจะขาย งานไหมพรมตุนเก็บไว้ช่วงหนาวนะคะ โบอยากแนะนำ งานเกรด 2A ป้ายวาวนะคะ Number one in Korea ค่ะ เบอร์1ของเกาหลีเลยค่ะพี่อันดับ1ของเกาหลีเลย Number one in Korea ค่ะป้ายวาวนะคะ
Number one
เขาจะเป็นงานตัวยาวนะคะตัวยาว
โอ้โห ไหมพรมแบบยาว
เป็นตัวยาวแบบนี้ ผ้าใหม่มากแล้วก็แบรนด์เยอะมากค่ะ แบรนด์ออกเยอะมาก ชื่อเต็มของเขานะคะ Lady Long Sweater ค่ะพี่ Lady Long Sweater นะคะ สำหรับสาวๆที่ชอบใส่แบบแนวคาเฟ่สไตล์คาเฟ่ใส่คลุมสะโพกนะคะอันนี้ก็ ถูกใจนะ Lady Long Sweater
สวยนะ
อันนี้ให้พี่ดำถ่ายรูปหน่อยนะ มีแค่3ก้อนนะคะราคาโปร หมดแล้วหมดเลยจ้ะ หมดแล้วหมดเลยจ้ะพี่นี่ หมดแล้วหมดเลยจ้ะพี่ดูความสะอาดของผ้าได้นะคะ Number one in Korea กระสอบเบอร์1จากเกาหลีค่ะ
สวยมาก
ป้ายวาวค่ะ คือเขาจะเป็นแบบคล้ายๆแบบว่า mini dress แบบเป็นสายคาเฟ่อะ mini dress เดรสน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยตัวนี้กลับด้านอะน่ารักมากเลย
ไหมพรม
เนี่ย
งานถัก
ไม่บางเกินไม่หนาเกินค่ะพี่กำลังดี ใหม่แบบ confirm เลยค่ะใครที่เคยเปิดป้ายวาวอยู่แล้วน่าจะรู้ค่ะ ว่าใหม่จริงๆ
กระลอก
ใหม่มากๆพี่ใหม่แบบว่า confirm เลยว่าใหม่ นะคะรายการนี้ลดมากกว่า 80% ค่ะพี่
ลดเยอะมาก
งานป้ายห้อย deadstock นะคะงานใหม่มือหนึ่งนะคะ ลดมากกว่า 80% พี่รายการนี้ ไม่ต้องใช้โค้ดส่วนลดใดๆเลยมาเอาไปเลย ตัวไหนกลับด้านขอผ่านก่อนนะ
top 10 นะลูกค้า
เน้นแบบใส่คุมตูดค่ะ คุมตูดคุมสะโพกค่ะสาวๆคนไหนที่แบบว่าชอบแบบ mini dress ใส่คาเฟ่สั้นๆนะคะอันเนี้ย แล้วพี่เอาไปเปิดแล้วพี่จะร้องว้าวแน่นอนเลยเพราะผ้ามันใหม่จริงๆคือเอาไปเปิดแล้วพี่ร้องว้าวแน่นอนพี่จะตกใจเลยว่าเฮ้ย
นี่
เขาคัดแยกได้ขนาดนี้เหรองานของวาวอ่ะใหม่จริง
เปิดแล้วว้าว
ลูกค้าเปิดวาวนี่ว้าวทุกคนนะ รายการนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะพี่ไม่มีเข้ามาเพิ่มแล้วจ้ะ งานสวยงานดีงานแทบไม่มีตำหนิเลยพี่ลูกค้าเปิดแต่ละคนบอกเลยว่า ตำหนิแบบเป็นรอยเล็กๆน้อยๆในกระสอบนะตัวหรือ2ตัวแค่นั้นที่เหลือคือสภาพแบบ 100% มากดีมาก มีแค่3ก้อนนะคะขออนุญาตโละจ้ะแก๊ปค่ะ ใครอยากจะเอาก้อนนี้นะคะพิมพ์ได้เลย
มินิเดต
สวยๆงั้นเลย
พี่ได้ของคุ้มแน่นอนค่ะ ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์ได้เลยค่ะ เหลือ 1,500 บาทค่ะพี่ค่ะ
โอ้โห คุ้มมาก
ราคาปกติ 4,500 บาทค่ะ ใครจะเอาพิมพ์ได้เลย พี่ดำสะบัดใส่หน้า เข้าตา
คนเยอะเลย
สวยนะใหม่ๆเลยลูกค้างาน
คือมันแทบจะไม่ต้องไปคลีนหรือทำอะไรเยอะนะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยพี่สะอาดจริงๆค่ะ
ยูนิโคล แบบนี้น่ารักนะ
ต้นทุนหลักหน่วยพี่มัน208ตัว ตีว่า200ตัวพอ อันนี้จากที่เปิดรอบที่แล้วนะ 1,500 หาร200ตัว
น่ารัก
ตัวละ7 บาทพี่
7 บาท
7 บาท
ต้นทุนตัวละ7 บาท เหลือ 1,500พี่ใครจะเอารีบเลยค่ะเหลือ 1,500ค่ะ เหลือ 1,500 top 10
อืม
ต้นทุนตัวละ7 บาท
เจ๊ต้องใจหุ่นจะเป็นฟอง
เหลือ 1,500พี่200ตัว ตัวละ7 บาท ตัวละ7 บาท คือผ้ามัน ไม่หนาเกินไม่บางเกินนะพี่สวย มันจะแบบว่า คุมสะโพกอ่ะ ที่สำคัญคือสะอาดมากค่ะ สะอาดมาก พวกงานเคลียร์ของห้างนะคะ มีเยอะค่ะมีเพียบเลย งานใหม่มือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ้ยสวยมากเลยอ่ะดูดิ เธอ อ่ะ เหลือ 1,500พี่จ๋า ใครอยากรับกระสอบใหม่พิมพ์ได้เลยหรือใครจะรับก้อนนี้นะคะแจ้งมาเลย ด่วนๆเลยจ้ะหมดคือหมดค่ะ หมดคือหมดจ้ะพี่ แบรนด์ดีมีออกค่ะ งานนะคะลูกค้าดูได้เลยว่าเขาแทบจะไม่มีงานเปื้อนงานเสียหรืองานคัดทิ้งเลย
นี่
นะเขาเป็นกระสอบ number one in Korea ค่ะ เขาเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งค่ะ สวยนะบางตัวเป็นพวกงานเปียนะ
งานถัก
GU นะคะ เป็นพวกงานเปียอะไรพวกเนี้ย แค่บางตัวเป็นแบบบางๆนะพี่ไม่ได้หนานะ เหมือนสไตล์แบบใส่คลุมอ่ะ
อืมนี่สวย
สวยมากเลยอ่ะ งานป้ายห้อยนะคะ งานห้างมือหนึ่ง โอ้โหดูดิพี่ ความเฟี้ยว ขาวแบบขาวจริงๆอ่ะขาวแบบไม่มีตำหนิขาวแบบว่า คืองานแบบเหมือน ยังไม่ผ่านการใส่อะไรอย่างเงี้ย เบอร์หนึ่งจริงๆค่ะ เบอร์หนึ่งเกรด A สวยมากเลยอ่ะ
นี่งานครับ
โอ้ยน่ารัก พี่ดูดิเขาขาวแบบขาวแบบขาวสะอาดอ่ะ ขาวแบบขาวมากอ่ะ เห็นไหม ขาวแบบไม่มีตำหนิเลยงานเขาสภาพดีมากค่ะ นี่แต่ละตัว น้องสภาพดีมาก อย่างที่บอกว่าน้องเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A จ้ะ
อยู่นี่ก็
ใครเอาไปนี่คือรับรองค่ะ ไม่มีขาดทุนพี่ เพราะว่างานเขาสวยแบบสวยทุกตัว ตัวนี้มีแค่3ก้อนนะรวมก้อนที่เปิดนะคะมี3ก้อนรวมก้อนที่เปิด แบรนด์มีออกเยอะค่ะ อาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างนะคะแต่ Uniqlo GU ก็คือมีแน่นอน นี่วาว706ค่ะพี่เบอร์หนึ่งเกรด A วาว706เบอร์หนึ่งเกรด A Number one in Korea พี่
ว้าว
เดี๋ยวมาดูหน้าป้ายกันค่ะ Number one in Korea ค่ะ นั่นแหละถูกแล้วพี่ฟิล์ม
นี่ไง ดึงนี่ไป
ตรงๆเลยกระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A พี่จ๋ารายการนี้คือลดมากกว่า 80% นะคะ 4,500 เหลือแค่ 1,500 บาทหมดแล้วหมดเลยค่ะพี่ไลฟ์นี้เราขอปิดไลฟ์ไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ